และสำหรับช่วงคนดัง OnStage วันนี้นะฮะมาพูดคุยกับอาจารย์ไข่มาลีฮวนน่าดีกว่าครับที่ล่าสุดเนี่ยแวะมาที่คมชัดลึกอีกแล้วนะฮะมาพูดถึงแคมป์ไฟคอนเสิร์ตครั้งที่ สิบ นั่นเองครับที่จัดมาอย่างต่อเนื่องฮะซึ่งสำหรับปีนี้นั้นมีความน่าสนใจยังไงเซอร์ไพรส์แบบไหนไปฟังจากปากอาจารย์ไข่ดีกว่าครับไปกันเลยครับ
ไปงานเทศกาลดนตรีแคมป์ไฟดนตรีมาลีฮวนน่าครั้งที่ สิบ นัดวินเทจ เนื่องจากว่าตอนนี้กระแสยุค เก้าสิบ มันเป็นกระแสที่กำลังได้รับความนิยมในหมู่ของคนรุ่นใหม่ เอาศิลปินรับเชิญก่อน ยุค เก้าสิบ มีคุณตั๊กลีลา อันนี้สนุกแน่ สอง มีคุณเหน่ง Why Not Seven วงล็อกในตำนาน เก้าสิบ สาม คุณอีทวงฟลายกับท่าเท่ๆของเขานะใส่แว่น นะมีหัวล้านหัวเหม่งของเขา นะครับเข้าในเพจของ มาลีฮวนน่า Official ครับ คนจะมี สอง ยุค สอง พวก พวกหนึ่งสามารถเข้าในสื่อโซเชียลได้ ก็เข้าในเพจของ มาลีฮวนน่า Official ได้ เข้าไปถามแอดมินได้ว่าบัตรจองยังไงตั๋วราคาเท่าไหร่อะไรอย่างไร อีกฝ่ายหนึ่ง ไม่ไม่สะดวกก็โทรเบอร์โทร ศูนย์ แปด ห้า สาม เจ็ด สาม สี่ หก หนึ่ง หก ศูนย์ แปด ห้า สาม เจ็ด สาม สี่ หก หนึ่ง หก โทรได้เลยนะครับ ช่วงนี้กระซิบบอกเลยครับ แต่เสียงดัง มีโปรโมชั่นพิเศษครับ ซึ่ง เราไม่เคยทำมาก่อน เป็น limited เลย ไว้แล้วจ้าบมาก